เส้นตึง ปวดตามข้อตามตามตามเนื้อตามตัวเป็นประจำเลย แล้วที่หนักสุดคือเราเป็น ต่อมลูกหมากโต โดยที่มาสังเกตดูว่า ของเราจะบวมขึ้นนะบวมขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนปูดออกมามันมันรู้สึกจะปูดออกมาแล้วแข็งมาก ไปจับดูแข็งมากปวดบางที่ปวดจุกขึ้นมาจนถึงท้องน้อยอ่ะ ฉี่บ่อยมากกลางคืนนี้ เจ็ดแปดรอบก็ห้องน้ำประจำเลย ฉี่บ่อยแล้วก็ มีความรู้สึกว่าเสื่อม สมรรถภาพทางเพศลงไปด้วยแต่เพราะว่ามันมันมันปวด ปวดแล้วก็บวมบางทีนอนกลางคืนนี้ บางทีปวดแบบทั้งคืนเลยนะจนวันหนึ่งได้มาเจอกับกาแฟดำ DOPPIO ตัวนี้ จากการแนะนำของเพื่อน แล้วก็ได้ได้สั่งมาเซตหนึ่งมาดื่มกินเป็นประจำ อาการที่เราเคย ปวดเมื่อยเพลียตามร่างกายตามข้อต่อเส้นยึดเส้นตึง เริ่มเบาลงไม่ปวดไม่เมื่อยไม่เพลียรู้สึกว่ามีความกระปรี้กระเป๋าในการทำงานต่อมลูกหมากที่เคยโตเริ่มยุบลงอาการเริ่มยุบลงไม่ปวด เวลาเราไปทำงานก็ไม่ปวดกลับมาบ้านก็มีสุขภาพดีไม่เมื่อยไม่เพลีย แล้ว ที่สำคัญคือเราสภาพทางเพศก็เริ่มกลับมาดี ดีอีกครั้งหนึ่งร่างกายเราแข็งแรงขึ้น